พี่น้องครับ บ่าวไก่กำลังเข้าที่หมายแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เจ้ามะละกำลังโยนหาหมู่อยู่ครับ บักจวดเอาลงดินไฮ่นี่ครับ นี่แถวๆ นี้แหละครับ จวดกำลังเอิ้นเอาหมู่พี่น้อง จั่งถ้ารอเบิ่งว่าจะมีนกป่าเข้ามาหามันบ่ครับ ถ้ารอเบิ่งครับ มีนกป่าเข้ามาแล้วครับพี่น้อง นกป่าอยู่พี้ครับ นกป่าอยู่พี้ พี่น้อง นี่เสียงนกป่าครับพี่น้อง เสียงใหญ่ๆ นี่ เว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง ย้านนกตื่น นกต่อกับนกป่ากำลังเถียงกันครับพี่น้อง นกป่าเสียงใหญ่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะเข้าบ่ มันจะกล้าสู้นกต่อเฮาบ่ ถ้ารอลุ้นกันครับ มีนกป่ามาเถียงสองตัวครับพี่น้อง มะละกำลังเถียงอยู่ครับ นี่เสียงนกป่าพี่น้อง มีหนุนอย่างดีเลยพี่น้อง มีสับมีหนุนครับ นกป่าตัวนี้เป็นนกป่าเสียงใหญ่ มันสิเข้ามาหานกต่อเฮาบ่ ถ้ารอลุ้นกันครับ เถียงกันอยู่โดนเติบแล้วครับพี่น้อง บ่เข้ามาเลย สายเหนียวคักพี่น้อง รอกันเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ลงไปหากันนะครับพี่น้อง ถ้ารอลุ้นเบิ่งครับ ว่าจะเป็นแนวใด เอ้า ย่างหลบขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง นกป่าบ่กล้าเข้าสู่ครับ นกป่าบ่กล้าสู่ครับพี่น้อง ลงก็ลงบ่แม่นทางบ่วงอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ ตอนนี้นกป่าเข้าไปหากันแล้วครับ แต่ว่ายังบ่เข้าตีกันเลยครับพี่น้อง สงสัยสิเป็นตื่นๆ ครับ นกป่าบ่กล้าเข้าเลยครับ บ่กล้าเข้าตีเลยครับตอนนี้ ถ้ารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิถืกบ่ มันสิกล้าตีนกต่อเฮาบ่ บักจวดครับ ลงดิน เอา ถืกแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว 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 ได้แล้วครับพี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวออกไปเบิ่งครับพี่น้อง ออกไปเบิ่งกันครับ ออกไปเบิ่งกัน เอาไปทางใดล่ะพี่น้อง ว่ามันหลุดแล้วบ่ เอา พี่ บินอยู่พี่ครับ บินอยู่พี่ อันบักจวดดอกครับ จวดกระตื่นเพราะบักจวดครับ บินอยู่พี่ พี่น้อง บินอยู่พี่ บินอยู่พี่ โอ้ จวดกะฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย ขนแตกขนแตนเบิด ที่ตัวนกต่อเบิ่งแหน่พี่น้อง นกต่อครับ ที่ตัวสาดบักจวดกะเมื่อยเพราะมัน เอา เดี๋ยวบ่าวไก่ปกนกต่อละสิปลดบักบ่วง อันบนบักจวดก่อนเด้อครับ เพราะว่าบักจวดก็ถืกอันบ่วงไปนำกันครับ ตื่นนำกันแล้วนี่ เบิ่งลูกเบิ่งพ่อเบิ่งดู โอ้ บักจวดก็คล่องครับพี่น้อง เอา ค่อยลูกค่อยเบิ่ง ของขาครับ ของขากัน นี่ครับ ของบักจวดนำครับ จวดก็ตื่น เบิ่ง เบิ่งพ่อปลดเบิ่งเด้อ พ่อปลด พ่อปลด ของขาหนกต่อเลยครับพี่น้องเอ้ย งานนี่ โอ้ย ขนพี่น้องครับ ขนแตกแตนเลย จวดก็ตื่นครับเพราะว่าเพิ่น นกป่าบินมาแล้วก็ มาของครับ <laughs> ยืนลูกยืน ยืนลูกยืนยืนได้ละ ปลดออกแล้วครับ เมื่อยครับตื่นหลายเดี๋ยวให้บ่าวไก่เก็บหมกจวดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยังถ่าติดตาม นกต่อนกป่าครับพุ่นบ่าวไก่เอาผ้าโปกไว้พุ่นครับเดี๋ยวถ่าเบิ่งครับ ไปครับพี่น้องไป เบิ่งนกป่ากันครับ เสียงดีเสียงใหญ่ครับนกตัวนี้ เป็นนกป่าเสียงใหญ่ค่อยๆรุ่นครับเอาผ้าโปกไว้ครับ เอาผ้าโปกไว้ซะก่อน เขานิ้วครับพี่น้องเขานิ้วเกือบไม่รุดนี่ละ พี่น้องเขานิ้วนี่ ถือนิ้วเดียวครับ ถือนิ้วเดียวเกือบรุดเกือบรุดเกือบบ่ได้พี่น้อง เขานิ้วเดียว เป็นนกป่าเสียงใหญ่ครับ นกป่าเสียงใหญ่คารมดีครับเพื่อนนี่ นกป่าเสียงใหญ่คารมดี สุดยอดครับบักจวดจัดให้ครับ เดี๋ยวผ้าเขาห่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนแดดครับเดี๋ยวเด้อ ดินหลายพี่น้องขนไงคุบจีบเลยครับ เรียบร้อยครับ ปลดแล้วเรียบร้อย นกป่าเสียงใหญ่โอ้ยขนพี่น้องสะทีบเลย ตาสวยๆรอๆครับ คารมดีอยู่เลยครับถอนขนก่อนเด้อพี่น้องถอนขนตัวนี้ออกก่อน ถอนขนขี้ขานออกก่อน นกป่าคารมเสียงดี หันหน้ามา หันหน้ามา เจ้าคารมครับหมอนี่เสียงดีครับเสียงดีเสียงใหญ่ ตามกับพ่อเจมาดนอยู่ครับ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วดิ้นจนขนหลุด ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมบ่าวไก่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ10 นิ้วอันคุลูคีรี ของบ่าวไก่ขอกราบขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับที่ติดตามบ่าวไก่ ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันมาตลอดนะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่มีคลิปดีๆมีไหน อันนี้บ่าวไก่เสียลงให้พี่ให้น้องช่วงนี้ก็เป็นนกสายเหนียวสายหยาบครับต่อลงยาก เดี๋ยวนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วครับกลัวมันสิลงมาตั้งแต่ เช้าพุ่นแล้วครับ เล่นกันอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเลยครับพี่น้อง จังเผลอตัวแล้วก็จังลงแล้วก็จัง ถือบ่วงให้ จังไดกะ ขอให้พี่ให้น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามบ่าวไก่เอาลกขนปีกออกสักก่อนพี่น้อง บ่าวไก่นี่ได้มาแล้วมักลกขนปีกเด้อครับตัวใดบ่าวไก่เก็บไว้สิลกขนออกเลย ลกขนปีกขนออก ให้เพิ่นไปถ่ายเป็นขนบ้านนะครับ นี่ตัวนี้เฮาสิเก็บเข้าค่ายนะครับ เก็บเข้าค่ายถอนขนไว้เลยครับถอนขนไว้เลย เพราะว่ายามเอาเข้าไปในกรงในหยังเพิ่นจั่งบ่ดิ้นแฮงพี่น้อง รักษาสุขภาพเพิ่นนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับผม นกป่าตัวสวยๆ ครับ โอ้ย เนี่ย ดิ้น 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 ปีกสิหัก เบิ่งลูก เบิ่งปีกสิหัก เออ ปีกสิหัก ค่อยๆ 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 ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับผม